กับสวัสดี FC อาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนอกทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวย เมื่อวานอาจารย์ไม่ได้อัดคลิปลงพอดีอาจารย์ไม่สบายนะครับ ไม่ได้ไปกทมเลยนะครับ คืออาจารย์ <coughs> ไม่สบายนะครับ ไปตรวจ ATK ขึ้นไป2ขีดนะครับก็ อาการหนักมากเลย ตอนนี้ป่วยนะครับเนี่ย ดูสภาพ คือวันนี้ก็วันที่3ที่4แล้วนะครับวันที่3ก็มีอาการวันแรกอะเกือบตายหนัก ไข้หนักแล้วก็นอนไม่ได้ทั้งคืนปวดเนื้อปวดตัวกลิ้งไปกลิ้งมา ส่วนวันนี้อาการ ดีขึ้นแล้วครับ ไข้หรือเปล่าอาจารย์ไม่รู้นะไม่ได้วัดดู แต่ว่าวันนี้ รู้สึกอยากไออย่างเดียวเลย แต่ก็ยังแบบภาษาอีสานเขาเรียกว่าบ่ซวง เป็นบ่ซวงเป็น ทรมานมือว่านบ่ไหวครับอาชีพบ่ไหว ครับ มื้อนี้ก็ยัง <coughs> อยากไอแล้วก็ ปวดหัว ใครเคยเป็นบ้างครับ โอ้ยทรมานเนาะนึกว่ามันจะไม่หนัก เบื้องต้นฉีดวัคซีน2เข็มก็นานแล้วแหละนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวอาจารย์ไม่ได้ไปรับแขกนะช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวกักตัวครบนู่นแหละ 7-10 วันเดี๋ยวอาจารย์ไปรับแขกนะครับเดี๋ยวตรวจวันนี้เดี๋ยวตรวจเชื้อดูก่อน น่าจะไม่ขึ้นแล้วแหละ เดี๋ยวเอานอยเอาลาวกันครับวันนี้ นอยวันนี้เด่น5ฟัน5รูด5วิ่ง5ครับ58 53 38 54 51แล้วก็52ฟังอีกครั้ง58 38เอ้ย58 53 38 54 51แล้วก็52 3ตัวมี583 584 581 583 584 581นะครับเม็ดเดียว5885นะครับ ลาวเด่น7ฟัน7รูด7ครับ75 75 70 73 76 79 74 ฟังอีกครั้ง 75 70 73 76 79 74 3ตัวมี 750 753 756 750 753 756 เม็ดเดียว 7557 ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยอาจารย์ไม่ค่อยสบายใครที่ CF ของมาเดี๋ยวรอก่อนนะครับอาจารย์ยังส่งไม่ได้นะขอบคุณทุกคนและกันขอบคุณทุกกำลังใจนะครับไปแล้วสวัสดีครับ